น้องภูมิ
ปั๊ม
หล่อไหมครับ
ปะ
เท่ไหมครับ
แม่
ขาวไหมครับ
เต้า
ตี๋ไหมครับ
ตี
น่ารักไหมครับ
รัก
น่ารักเหรอ น่ารัก น่ากอดไหมครับ ฮะ โอ้ย ดื้อไหมครับ
ดื้อ
ซนไหมครับ
เออ
ฮะ
ดื้อ
ซนไหม <laughs> เดี๋ยวหันมาก่อน ซนไหมครับ มึนไหมครับ มึนไหม วับวับวับ มึนไหม <laughs> โอเค โอเค บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน เร็ว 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 บ๊ายบาย เร็ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ อ้าว บ๊ายบาย